สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้เราอยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม ของเกม Black Desert Online กันนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็แน่นอนค่ะ มีชุดปลุกพลังและสืบทอดพลังของฮาซาซินนะคะ มีความทรงจำของบาร์แล้วก็มีแบบเป็นแยกเอ่อปลุกพลังแล้วก็สืบทอดพลังนะคะ แล้วก็หนังสือรักให้โอมูลเสริมแกร่งนะคะ มีแพ็กเกจสาวรับใช้คูณสองค่ะแล้วก็จะเอ๋นางฟ้านะคะ แพ็กเกจเพื่อการเติบโตของนางฟ้า แล้วก็มีหมวดชุดเฉพาะทางนะคะของฮาซาซินค่ะ แล้วก็ชุดลดราคาประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นชุดของคุโนะกับนินจานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในเกมกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย เอาละค่ะ เข้าเกมกันมาแล้วนะคะ โอเค ไปดูกันเลย Hot and New เหมือนเดิม แล้วก็ไปดูตรงนิวนะคะ วันนี้จะมีอะไรให้เราสอยบ้างนะคะ อ่ะ มีห่อสารพัดประโยชน์และของเพื่อนนะคะ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จะได้รับ เอ่อ ห่อสารพัดประโยชน์หรือว่า วี พี สามสิบ วัตต์หนึ่งอันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกรับได้ว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะคะ โดยที่มีราชาเหยี่ยวนะคะ แล้วก็มีสุนัขตำรวจคู่นิ้ว มีเม่น มีขั้วโลกแมวป่าเกล็ดหิมะนะคะ แล้วก็แมวป่าราตรี แมวป่าจันทรา คือน้อง ขอโทษค่ะ ก็คือน้องแมวป่าเราว่าเป็นคนละสีนะคะ อุ๊ย เหยี่ยวอันนี้แม่บ้านอยากได้อะ เพราะว่าเวลาเทียมมันสูงขึ้นมันจะตัวใหญ่ขึ้น โอ้ โอเค ต่อไปค่ะ สุนัขตำรวจคูนิวและผองเพื่อนนะคะ ก็ราคา สี่ร้อยสามสิบสอง บาท โดยที่จะสามารถเลือกรับได้สองอย่างนะคะ แล้วก็สามารถเลือกตัวซ้ำได้นะคะ ก็อันนี้เหมือนอันเมื่อกี้เลยเพียงแต่แค่เปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงสองตัวนะคะ ไม่มี วี พี ก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถเลือกเหยี่ยวสองตัวก็ได้นะ เพราะว่าเลือกซ้ำได้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ แพ็กเกจเครื่องแต่งกายนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาทนะคะ โดยที่ใน แพ็คประกอบไปด้วยเอ่อ เซตอาวุธชุดผู้พิชิตอสรพิษพรีเมียมหนึ่งชุดเป็นชุดของฮาซัสซินทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสามชุดด้วยกัน ก็จะเป็น เอ่อ ชุดคาราคุม แล้วก็ชุดมีฮารีหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวนะ แม่บ้านขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ขอจำชื่อชุดก่อน ชุดผู้พิชิตอสรพิษ อันนี้ ชุดมีฮารี อ๋อ แม่บ้านรู้แล้วเมื่อกี้มันแพ็คอะไร เอาง่ายๆนะ ชุด อ้าว ผิดผิดผิด ชุดนี้นะคะ ไอ้แพ็กเกจนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจที่ซื้อ เอ่อ คุณจะได้ชุดหลัก ชุดสืบทอด แล้วก็ชุดปลุกพลังไปเลยนะคะ สามชุดด้วยกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อแล้ว เออกำลังอยากจะซื้อของชุดฮาซัสซินทั้งหมดนะคะ ก็จัดแพ็คนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีชุดหลัก แล้วก็อย่างที่บอกชุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นชุดปลุกพลัง แล้วก็ชุดสืบทอดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้เสริมเข้ามาก็จะเป็นหนังสือลับโอมูลสามวันนะคะ แล้วก็เอ่อคัมภีร์เพิ่มจากการ drop item หกสิบนาทีห้าอันนะคะ ส่วนหน้าตาของชุดปลุกพลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครกลัวงูก็ไม่แนะนำนะ แต่ถ้าใครชอบก็จัดไปเลย จริงๆก็เท่ดีนะ แต่ว่า แม่บ้านก็บอกไม่ถูกแม่บ้านไม่ค่อยชอบมันโชว์พุงมากเท่าไหร่มั้ง โอเค เดี๋ยวนอกเรื่อง อ่ะแพ็กเกจนี้นะคะ แพ็กเกจเงาสองด้ามปลุกพลังนะคะ ราคาแปดร้อยสองบาทนะคะ ในแพ็กเกจประกอบไปด้วย เอ่อ ชุดผู้พิชิตอสรพิษพรีเมียมหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็สุนัขตำรวจคูนิวหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็สินค้าโบนัสก็จะเป็นเข็มทิศสามอัน เป็นส่วนประกอบเข็มทิศสำรวจนะคะสามอัน แล้วก็คำที่เพื่อจากการ drop item หกสิบนาทีห้าอัน ตำราคำสั่งแห่งโชคหนึ่งร้อยนาทีห้าอันนะคะ แล้วก็น้ำตาของเอลีออนห้าอันค่ะ เอ่อ แพ็คนี้สามารถซื้อได้ตระกูลละห้าครั้งนะ แล้วก็ต่อไปแพ็กเกจดาบโค้กสืบทอดพลังนะคะ ทำไมชุดพี่ฮาร์ต้องโชว์ซิกแพคทุกทุกอันเลย ราคาเจ็ดร้อยสิบสองบาทนะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้แพ็กเกจปลุกพลังแม่บ้านพูดราคาไปยัง ไม่แน่ใจลืม ราคาแปดร้อยสองบาทนะคะ เซตปลุกพลังกันเมื่อกี้ อ่ะ เรามาเซตสืบทอดพลังกันบ้างนะคะ เจ็ดร้อยสิบสองบาทก็เหมือนกันเลยเปลี่ยนเป็นแค่ชุดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เออซื้อได้ตระกูลละห้าครั้งเท่านั้นเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ความทรงจำของบานนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จะได้รับความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยอันนะคะ แล้วก็มีได้ห่อแห่งห่อความทรงจำของช่างที่น่าอัศจรรย์หนึ่งอันนะคะ อันนี้มันจะสุ่มมาต่ำสุดรู้สึกจะได้เป็นสเกตความทรงจำสามสิบอันหรือหินคอนร้อยอันนะคะอ๋อมีมีความทรงจำของช่างยี่สิบอันด้วยนะแม่บ้านไม่รู้ว่ามันได้ทุกอย่างหรือว่ามันน่าจะสุ่มนะอันเนี้ยคือสุ่มอ่ะก็คือนั่นแหละ ถ้าใครจะซื้อความทรงจำของช่างก็ลองดูแพ็คนี้ได้นะคะ ก็ก็ดูโอเคอยู่นะ น่าจะได้อยู่ โอเคต่อไปค่ะ แพ็กเกจสาวรับใช้คูณสองนะคะ ก็ราคาสามร้อยยี่สิบบาทก็คือ ซื้อน้องเมดหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเอง มีพ่อบ้านด้วยนะ ใครยังไม่มีพ่อบ้านและอยากได้ก็มาสอยได้นะคะ เมดก็จะมีสามแบบด้วยกันนะจ๊ะ เลือกได้ว่าจะเป็นตลาดซื้อขายหรือว่าคลังเก็บของนะคะ ต่อไปค่ะ หนังสือลับแห่งโอมูลเสริมแกร่งนะคะ ราคาสามร้อยบาท ได้รับหนังสือโอมูลสิบห้าวันหนึ่งอัน แล้วก็ได้เอ่อคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item หกสิบนาทีสิบอันนะคะ ต่อไปค่ะ แพ็กเกจเพื่อการเติบโตของนางฟ้านะคะ ราคาสามร้อยสี่สิบสามบาทนะคะ เอ่อ เผื่อใครไม่รู้นะคะว่าสิ่งนี้ไปทำอะไรก็คือแม่บ้านก็รู้อาจจะบอกเขาที่รู้นะ ก็คือไวน์น้ำผึ้งเนี่ยเอาไป up level หรือไป up tier นางฟ้านะคะ จากสามเป็นสี่ได้นะคะ ประมาณนี้ ก็แล้วก็ลูกแก้วอันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็น แม่บ้านไม่ชัวร์ว่าลูกแก้วไว้ทำอะไรนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่รู้ก็คือไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดไปจะไม่ดีนะคะ โอเค เอาเป็นว่าในแพ็กเกจประกอบไปด้วยไวน์น้ำผึ้ง ตัวโอเนเทีย สิบห้า อัน แล้วก็ได้รับลูกแก้วของ ที อาร์ หนึ่ง อัน แล้วก็ไวน์น้ำผึ้งหอมหวาน สิบ อัน แล้วก็กลีบดอกไม้ของเรรา หก อันนะคะ ปกติไอไวน์เนี้ยมันเท่าไหร่อ่ะ รู้สึกว่าต้องไปเช็คดูนะคะ ทุกคนว่าเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ ชุดของฮาซาซินทั้งนั้นเลยนะคะ ก็พอฮาซาซินเขาเพิ่งมาแหละ ชุดคานาเป้ของฮาซาซินนะคะ ราคาหกร้อยแปดสิบบาท แล้วก็นี่ เอ่อ อันนี้ไม่เป็นแพ็คนะ แต่ว่าแม่บ้านว่าตอนนี้ซื้อเป็นแพ็คน่าจะคุ้มกว่านะ แต่ก็ลองดูดูกันนะคะ ว่าตัวเองสนใจแบบไหนมากกว่ากันนะคะ ชุดผู้พิชิตอสรพิษหรือว่าชุดปลุกพลังของฮาซาซินนะคะ ชุดพรางทะเลทรายราคาแปดร้อยบาท ชุดพรางแอนราคาแปดร้อยบาท ชุดมีฮารีแปดหกร้อยแปดสิบบาทนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอาวุธปลุกพลังนะ ชุด เอ่อ เซตชุดสูท โอ้ เท่เลย ของฮาซาซินะคะ ราคาห้าร้อยบาท ก็ เอ่อ เผื่อใครไม่รู้นะคะ เวลาเราจะซื้อชุดแฟร์ ถ้าชุดไหนมันมีอาวุธนะคะ มันจะเป็นหกร้อยแปดสิบ แต่ถ้าคุณมี เอ่อ อาวุธปลุกพลังด้วยมันจะเป็นแปดร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ ชุดเฉยๆเนี่ยจะราคาห้าร้อยบาทนะคะ แต่ก็สามารถเลือกได้นะว่าเอาชุดอย่างเดียว เอาอาวุธด้วย หรือจะเอาส่วนไหนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ซื้อแบบเหมารวมมันจะถูกกว่าแยกนะ แต่ก็ลองดูมันเป็นเซตๆอ่ะ โอเค ชุดเซตชุดฟามิล่านะคะห้าร้อยบาท แล้วก็ชุดขี่ม้า เวเนียนะคะห้าร้อยบาท ทำไมหล่อทุกชุดเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้ยตัวละครตัวเองเฉยเลย โอเค ต่อไปต่อไป ต้องพอร์ตไม่มีอะไรนะจ๊ะ ส่วนเซลล์นะคะอันนี้ยังอยู่นะ คุยฝึกสัตว์ถาวรนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลดราคาถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ใครสนใจจะสอยก็อย่าลืมมาสอยนะคะ ราคาหกสามเช่น ขอโทษแม่บ้านลิ้นพันอย่างหนักเลยตอนนี้ ราคา สามร้อยหกสิบ บาทนะคะสำหรับคุยนักฝึกสัตว์ถาวร ต่อไปห่อสารพัดประโยชน์ สามสิบ วันนะคะ ลดราคาเหลือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะทุกคน แล้วก็อ่ะชุดของคุโนะนะคะ ชุดแมวดำลดราคาจาก แปดร้อย เหลือ หกร้อย บาทนะคะ แล้วก็ชุดนินจา ชุดนารุ ตาวานะคะ ราคา หกร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ส่วนตรงเบสอะไรนี่ก็คือแม่บ้านพูดไปหมดแล้วนะคะ สามารถย้อนไปดูคลิปสัปดาห์ที่แล้วขอโทษค่ะ <laughs> วันนี้เรอบ่อย สามารถย้อนกลับไปดูสัปดาห์ที่แล้วได้นะคะ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพี่ฮาร์สซินอะเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเป็นเกี่ยวกับพี่ฮาร์สซินทั้งหมดเลยอ่ะ ก็แพ็กเกจก็มีของนางฟ้าด้วยมีอะไรด้วยนะคะ ถ้ายังไงสนใจแพ็คไหนก็ลองดูดูนะคะ แต่ว่ารอบนี้แม่บ้านก็ว่าแพ็กเกจมันก็โอเคนะคะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ จะว่าไงดี ก็คือไม่ได้แย่มากเนาะ แต่ก็จะลองลองดูราคาเต็มก่อนนะว่ามันเท่าไหร่มาเป็นแบบแพ็คมันจะคุ้มไหมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะคะ แล้วถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วเราก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลย กดดูตรงข้างๆปุ่มสมัครหรือว่า subscribe ได้เลยนะคะ จะมีคำว่าสมัครหรือว่ามีคำว่า join นั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ มันจะเป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลยนะคะ เป็นค่าน้ำค่าไฟค่านมค่าโกโก้ของแม่บ้านนั่นเอง โอเค ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สมัครกันเข้ามาเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะ บ๊ายบาย